ประชิดอีสานแล้วพุ่งเข้าแน่พรุ่งนี้ลมหนาวแรกแห่งปี 67 อุณหภูมิลด 2-4 องศา
พยากรณ์อากาศ
กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์ริพรลุงพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันพุธที่ 2 ตุลาคมในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะพามาดู และติดตามในด้านของแนวประทะอากาศ พายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ก่อนที่อุณหภูมิจะลดลง โดยจะเริ่มจากภาคเหนือทางตอนบนฝั่งตะวันออกและภาคอีสานก่อนนะครับ ซึ่งในขณะนี้ได้เริ่มเกิดแนวประทะอากาศขึ้นมาแล้วโดย 1-2 วันที่ผ่านมามวลอากาศเย็นแผ่ดันความชื้นลงมานะครับ และในวันนี้แนวประทะอากาศก็จะเริ่มลงมาสู่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานของประเทศไทย และมาที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออก ซึ่งในช่วงเช้าของวันนี้ก็หลายพื้นที่ก็ได้รับผลกระทบจากแนวประทะอากาศกันแล้วนะครับ เนื่องจากมวลอากาศเย็นในขณะนี้แผ่ลงมาประชิดบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ รวมถึงประเทศไทยทางตอนบนบริเวณภาคเหนือและอีสานทางตอนบน และจะค่อยๆแผ่ดันริมความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นลงมานะครับ ซึ่งในบางส่วนเส้น 1014 จนถึง 1016 เริ่มแผ่ลงมาประชิดบริเวณพื้นที่อีสานแล้วนะครับ และในวันพรุ่งนี้ 3 ตุลาคม 2567 บริเวณเส้นความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็น 1012 1014 และ 1016 จะเริ่มแผ่ลงมาปกคลุม เริ่มดันลงมาลึกเรื่อยๆนะครับ บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ อีสาน โดยเฉพาะอีสานฝั่งตะวันออก จะเริ่มได้รับอุณหภูมิลดลงตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป 3 ตุลาคม จนสิ้นสุดอยู่ที่ 10 ตุลาคมนะครับ หลังจากนั้น 11 ตุลาคมเป็นต้นไป คาดว่าจะเริ่มมีฝนชุดต่อไปเข้ามานะครับ ขอให้เตรียมตัวรับมือกับสภาพอากาศที่แปรปรวนที่จะเกิดขึ้น มวลอากาศเย็นที่มีกำลังปานกลาง แผ่ดันริมความกดอากาศสูงเหนือมวลอากาศเย็นลงมาเรื่อยๆ นำความชื้นลงมาปะทะ ปกคลุมภาคเหนือ ภาคอีสานของประเทศไทยรวมถึงทะเลจีนใต้ และจะดันร่องมรสุมให้พาดผ่านภาคเหนือ อีสานทางตอนล่าง ภาคกลางภาคตะวันออก ทำให้ประเทศไทยมีอากาศแปรปรวนเกิดขึ้น ฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก และฝนตกหนักมากในบางพื้นที่ของภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หลังจากคืนนี้เป็นต้นไปอากาศจะเริ่มเย็นลง ลมกระโชกแรง อุณหภูมิจะลดลงอีก 2-4 องศา บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขอให้ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฝนตกหนัก ปริมาณฝนสะสม อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากจากแนวปะทะอากาศ โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใกล้กับสิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง รวมถึงดูแลสุขภาพจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับ โดยในวันนี้ 2 ตุลาคม ภาคเหนือ จะเน้นบริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณพื้นที่จังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม อุดรธานี หนองบัวลำพู เลย ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี มุกดาหาร ยโสธร และอำนาจเจริญ ภาคกลางบริเวณพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก บริเวณพื้นที่นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ภาคใต้ บริเวณพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ ส่วน 3 ตุลาคม 2567 ภาคเหนือ บริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนและจังหวัดตาก ภาคกลาง บริเวณพื้นที่อุทัยธานี ชัยนาท สระบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกบริเวณนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ บริเวณพื้นที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์และชุมพร ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนกันอย่างใกล้ชิดนะครับ นอกจากนั้นกรมอุตุยังออกประกาศแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากสีแดง 2-3 ตุลาคม 2567 บริเวณพื้นที่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน ตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา และบุรีรัมย์ ส่วนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักพื้นที่สีเหลือง บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี ตาก นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด สุพรรณบุรี กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศ แอดสนั่นแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากสีแดง บริเวณพื้นที่จังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง ลำพูน ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง และสิงห์บุรี ส่วนแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศแอดธนวัฒน์แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากสีแดงบริเวณจังหวัดหนองคาย อุดรธานี หนองบัวลำพู เลย แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก ตาก กำแพงเพชร พิจิตร นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ลพบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี อ่างทอง และสิงห์บุรี ดังนั้นขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศประกาศคำเตือนกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ส่วนการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ 2-3 ตุลาคม 2567 ภาคเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ลมกระโชกแรง ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ลมกระโชกแรงฝนตกหนักถึงหนักมาก บริเวณอุทัยธานี นครสวรรค์ ชัยนาท ลพบุรี สิงห์บุรี สระบุรี สุพรรณบุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี นครปฐม ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ลมกระโชกแรงฝนตกหนักบางพื้นที่ ภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ลมกระโชกแรงฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 บริเวณสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ